ไม่ว่าจะทิศทางไหนเนี่ยผู้อยู่ในอำนาจรัฐปัจจุบันนั้นมีความเสียเปรียบด้วยกันทั้งสิ้นไม่ว่าจะหารร้อยหรือหารห้าร้อยส่วนบรรดาพรรคจิ๋วเนี่ยไม่ว่าจะหารด้วยสูตรไหนนะครับพรรคจิ๋วสลายแน่นอนถ้าใช้บัตรเลือกตั้งสองใบเรื่องหารร้อยหารห้าร้อยเนี่ยมันจบได้สามแบบนะครับหนึ่งก็คือจบที่หารห้าร้อย สองก็คือว่าจะมีการโหวตคว่ำในวาระที่สามนะซึ่งเป็นผลให้กฎหมายเลือกตั้งฉบับนี้ตกไปแล้วต้องเสนอเข้ามาใหม่นะสามก็คือว่าระยะเวลาตรงนี้นะครับไม่สามารถหาข้อสรุปได้แล้วมันก็ทอดยาวเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันตามกรอบที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะซึ่งก็จะมีผลให้กฎหมายนั้นตกไปเหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่เราไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ เรื่องของสูตรการคิดคำนวณเนี่ยนะครับต้องบอกว่าท้ายที่สุดผมยังให้น้ำหนักกับการที่จะหารห้าร้อยว่ามีความเป็นไปได้ที่จะออกทางด้านนี้มากที่สุดนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีโอกาสกลับไปหารร้อยนะครับหารห้าร้อยกับหารร้อยเนี่ยมันส่งผลกระทบที่ต่างกันนะฮะตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลมาจากการแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่สะเด็ดน้ำนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเมื่อการแก้รัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะการแก้ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็แก้อยู่เพียงแค่ สองสาม มาตรานะคราวนี้พอแก้ สองสาม มาตราบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับระบบเลือกตั้งที่เราเรียกว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยยังคงตกค้างอยู่นะครับในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะหรือถ้าพูดง่ายๆเราก็เรียกว่าแก้รัฐธรรมนูญแบบไม่สะเด็ดน้ำนะครับคราวนี้พอแก้ไม่สะเด็ดน้ำเนี่ยมันก็เป็นผลที่ทำให้จะต้องมีการมาแก้ในส่วนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งตามมานะคราวนี้ประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยก็คือในส่วนสสบัญชีรายชื่อนะว่าจะหารด้วยหลักการอย่างไรดีนะครับในร่างของกกตก็ดีนะครับหรือแม้ทั้งในชั้นของกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยก็บอกว่าต้องหารด้วยหนึ่งร้อยนะเพราะว่าชัดเจนนะครับว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับแก้ไขปี หกสี่ เนี่ยได้วางกรอบเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วในมาตรา แปดสิบสาม นะฮะว่าในมาตรา แปดสิบสาม นั้นเนี่ยจะทำให้มีสสในสองระบบนะครับหนึ่งก็คือระบบแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะซึ่งใช้หลักการของเสียงข้างมากนะกับสองก็คือระบบแบบบัญชีรายชื่อนะซึ่งใช้หลักการของระบบสัดส่วนนะแล้วก็สองส่วนนี้ก็แยกออกจากกันนะครับเราเรียกว่าระบบเลือกตั้งแบบคู่ขนานนะแล้วแยกออกจากกันตรงนี้ก็จะไปประกบกันที่สภาผู้แทนราษฎรหลังการเลือกตั้งนะครับอันนี้คือหลักการของระบบคู่ขนานนะซึ่งบัตรสองใบเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับอันนี้พอบัตรสองใบไม่เกี่ยวข้องกันนะในมาตรา แปดสิบสาม วรรคสองก็ยังเขียนอย่างชัดเจนนะว่าจะต้องใช้บัตรเลือกตั้งสองใบนะเพราะฉะนั้นวันนี้แนวความคิดที่บอกว่าจะกลับไปสู่ใบเดียวเนี่ยหมายความว่าจะต้องกลับไปแก้รัฐธรรมนูญเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่แต่นี่ในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ที่แก้ไขแล้วเนี่ยก็เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนอีกนะครับว่าการคิดคำนวณสส แบบบัญชีรายชื่อนั้นจะต้องคิดคำนวณอย่างเป็นสัดส่วนที่สัมพันธ์กันโดยตรงกับคะแนนเสียงที่พรรคนั้นได้รับนะซึ่งนั่นก็หมายว่าจะต้องหารในกรอบหนึ่งร้อยนะครับอันนี้คือความคิดในการร่างกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยนะครับรวมไปถึงในชั้นกรรมาธิการเสียงข้างมากก็ว่าอย่างนี้นะแต่เผอิญว่ามีกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเนี่ยนะครับซึ่งได้สงวนคำแปรยติเอาไว้นะครับว่าจะต้องหารด้วยห้าร้อยคือหมายถึงว่าเอาสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยเนี่ยมาบวกกับสสแบ่งเขตเลือกตั้งอีกสี่ร้อยเป็นห้าร้อยนะซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้กลายเป็นประเด็นที่มาโหวตนะครับในที่ประชุมร่วมกันสองสภาเนี่ยนะหรือที่ประชุมใหญ่เนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าที่ประชุมใหญ่ก็ไปเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะว่าต้องหารห้าร้อยในซึ่งนี้มันก็คือกลเกมทางการเมืองอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะมีการวางกันไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าอาจจะต้องมีการให้สงวนคำแปรยติของเสียงข้างน้อยที่หารห้าร้อยไว้นะเพราะว่าจุดที่เราสังเกตได้คือกรรมาธิการท่านนี้ที่สงวนไว้เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคจิ๋วนะครับซึ่งเข้ามาในสัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรีด้วยนะซึ่งนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะมีการวางกลเกมกันไว้ตั้งแต่ต้นนะหารร้อยหารห้าร้อยเนี่ยมันจะส่งผลกระทบทางการเมืองในแต่ละพรรคเนี่ยนะอย่างชัดเจนนะครับในกรณีที่หารห้าร้อยนะครับแน่นอนว่าพรรคใหญ่อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะเสียเปรียบนะเนื่องจากว่ามีฐานสสในแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แข็งแกร่งนะคราวนี้พรรคที่ได้เปรียบนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นพรรคขนาดกลางนะฮะและพรรคขนาดเล็กบางส่วนนะครับซึ่งอาจจะมีฐานที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอย่างเช่นกรณีของพรรคก้าวไกลนะครับพรรคเสรีรวมไทยนะแต่ว่าก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าภูมิใจไทยนั้นเนี่ยก็จะมีฐานที่กระจุกนะฮะอยู่ในอีสานใต้นะครับเป็นหลักนะในขณะที่ประชาธิปัตย์เองก็อาจจะได้ประโยชน์ด้วยบ้างนะครับจากการหารห้าร้อยตรงนี้นะแต่ทางตรงกันข้ามพรรคแกนหลักของรัฐบาลคือพลังประชารัฐก็จะเสียเปรียบ นะคราวนี้พอถ้ากลับไปหารหนึ่งร้อยนะครับหารหนึ่งร้อยนั้นเนี่ยพรรคที่จะได้ประโยชน์แน่นอนก็คือพรรคใหญ่อย่างเช่นพรรคเพื่อไทย นะแต่ว่าพรรคขนาดกลางนะครับก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นักพรรคขนาดเล็กก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นักนะในขณะที่พลังประชารัฐก็ไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นักเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าภาวะปัจจุบันเนี่ยเหลียวซ้ายแลขวานะครับไม่ว่าจะทิศทางไหนเนี่ย ผู้อยู่ในอำนาจรัฐปัจจุบันนั้นมีความเสียเปรียบด้วยกันทั้งสิ้นไม่ว่าจะหารร้อยหรือหารห้าร้อยนะส่วนบรรดาพรรคจิ๋วเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะหารด้วยสูตรไหนนะครับพรรคจิ๋วสลายแน่นอนถ้าใช้บัตรเลือกตั้งสองใบนะครับก็คือพรรคที่มีหนึ่งที่นั่งทั้งหลายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเกิดเกมชิงดำกันนะครับว่าตกลงแล้วจะเอาหารร้อยหรือหารห้าร้อยแต่วันนี้ผมเชื่อว่าโอกาสจะออกมาทางหารห้าร้อยมากกว่าแม้ว่าจะมีการดึงเรื่องเนี่ยกลับไปสู่ชั้นของกรรมาธิการนะแต่นั่นคือการดึงเรื่องเพื่อกลับไปพิจารณาในบทบัญญัติมาตราอื่นๆในกฎหมายฉบับนี้นะว่าจะปรับยังไงให้มันสอดรับกับเรื่องหารห้าร้อยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับแล้วก็ยังมีแนวคิดในเรื่องว่าจะกลับไปใช้บัตรสองใบนะครับจะกลับสู่บัตรใบเดียวเหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่กลับสู่ระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมนะซึ่งนั่นก็หมายว่าการกลับไปแบบนี้เนี่ยต้องไปแก้รัฐธรรมนูญนะฮะ ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ยาก นะยากวันนี้เส้นทางของเรื่องหารร้อยหารห้าร้อยเนี่ยมันจบได้สามแบบนะครับหนึ่งก็คือจบที่หารห้าร้อยนะครับก็ประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับต่อไปสองก็คือว่าจะมีการโหวตคว่ำในวาระที่สามนะซึ่งเป็นผลให้กฎหมายเลือกตั้งฉบับนี้ตกไปแล้วต้องเสนอเข้ามาใหม่ นะสามก็คือว่าระยะเวลาตรงนี้นะครับไม่สามารถหาข้อสรุปได้แล้วมันก็ทอดยาวเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันตามกรอบที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะซึ่งจะครบในวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้นะซึ่งก็จะมีผลให้กฎหมายนั้นตกไปเหมือนกันนะทีนี้พอกฎหมายตกไปนะสิ่งที่เป็นปัญหาตามมาก็คือเราจะไม่มีรายละเอียดวิธีการวิธีนับคะแนนซึ่งเป็นบทขยายของรัฐธรรมนูญที่ต้องไปใช้ในการเลือกตั้ง นะคราวนี้พอไม่มีบทขยายตรงนี้มันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่เราไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้นะซึ่งท้ายที่สุดก็อาจจะต้องกลับไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใช้กฎหมายเลือกตั้งฉบับเก่าในระบบจัดสรรปันส่วนผสมหรือบัตรใบเดียวนั่นเองนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นซีนารีโอหลังจากนี้นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถามว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรก็ต้องบอกว่าระบบเลือกตั้งที่ประชาชนจะได้ประโยชน์นั้นเนี่ยต้องตอบโจทย์ให้ได้สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือการสร้างความชอบธรรมทางการเมืองนะสองก็คือการสร้างรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะแต่คราวนี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะครับการออกแบบระบบเลือกตั้งเนี่ยการหารห้าร้อยนะครับถ้าออกมาในทิศทางนี้นะหรือแม้กระทั่งแนวความคิดที่จะกลับไปใช้บัตรใบเดียวเนี่ยนะครับสภาวะการมันก็จะไม่ต่างอะไรนักนะครับกับสถานการณ์ของการเมืองในปัจจุบันนี้นะก็คือจะมีพรรคการเมืองที่มีจำนวนมากในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเรื่องของบรรดางูเห่าแจกกล้วยนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของสสฝากเลี้ยงอะไรต่างๆมันก็ยังคงมีอยู่ในสภานะรัฐบาลผสมนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับมาอีกนะแล้วก็จะทำให้ปัญหาความชอบธรรมและปัญหาประสิทธิภาพประสิทธิผลรัฐบาลก็เป็นสิ่งที่วนกลับมาสู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือประเด็นที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่ากระบวนการในการที่จะใช้วิธีหารห้าร้อยนะครับก็ดีหรือว่าการที่จะกลับไปใช้บัตรใบเดียวก็ดีนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นระบบเลือกตั้งที่จะสะท้อนถึงเจตจำนงของประชาชนและในขณะเดียวกันก็ทำให้เจตจำนงในการเลือกตั้งถูกบิดเบี้ยวนะแล้วก็การเลือกตั้งก็ไม่ได้มีคุณค่าความสำคัญในแง่ที่จะทำให้เกิดการประเมินหรือการเลือกนโยบายของประชาชนนะหรือการเลือกผู้ที่จะไปเป็นรัฐบาลหรือผู้บริหารประเทศได้เลยครับ